คนหนึ่งช่วยลงนะครับต้องช่วยกันกดหลายคนนะสองคนสามคนนะครับ
หนืดมากเลยเหรอ นี่ลงไปเท่าไหร่-8หรือ-7
ประมาณลบ7
ตอนนี้7ครับ
เหรอ
คนประมาณลบ8
คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจออีกแล้วที่ไปป่ะเนี่ยไปสตงป่ะ
ไปครับ ไปครับ
ไม่ได้มาเจออีกเลย ตอนนี้ก็อยู่จุดที่คนงานตกลงไปนะก็ยังไม่เจอตัวนะก็พยายามขุดตอนนี้ลบลงไป8 เมตร ยังหาไม่เจอเลยนะก็เป็นงานที่ยากครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องความเสถียรภาพพอสมควรเนาะ แล้วเราโรยตัวไปไงเนี่ย เวลาลงไงเนี่ย
ก็ใช้อุปกรณ์กระจกครับ
ข้างล่างมีอากาศพอไหม
มีครับ
มีบาโวครับ
เอาออกซิเจนใส่ลงไปนะ
ใช่ครับจะเป่าลมถ้าคนงานลงไปก็เราก็ต้องเป่าลม
แต่คาดว่าเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่โซนนี้นะ โอเคไป ไม่อยากเกะกะเขามาก ลึกมากนะเนี่ย ก็เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะที่อยู่ตรงหลานหลวง8ที่พนักงานตกไปก็ยังหาตัวไม่เจอเพราะดินมันไหลลงไปแล้วตอนนี้ก็พยายามขุด ลงไปแต่ว่าก็ต้องระวังว่าห้องแถวข้างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก นี่ขุดไป8 เมตรแล้วก็ใช้ชีทพายสองฝั่งแล้วก็มีตัวค้ำยันอยู่ ก็มากันเยอะแล้วครับทุกหน่วยนะ เราก็อย่าไปเกะกะเขา ก็มาอัปเดตว่าเจ้าที่ก็ทำกันเต็มที่สวัสดีครับเป็นไง นะก็ ประเด็นคือว่าเราไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ก็ต้องเอาตัว ชีทพายมาต่อสองฝั่งเพื่อให้เกิดความเสถียรแล้วก็ค่อยๆขุดลงไป ตอนนี้ลงไปที่8 เมตรแล้วยังไม่เจอนะ ก็ต้องทำต่อ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักรายละเอียดก็ต้องให้วิศวกรเขาคอยดูว่า ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเจาะดินขึ้นมาก่อน แล้วคนก็เดินตาม ตอนแรกคาดว่าจะเจอเมื่อวานตอนนี้ก็ยังไม่เจออาจจะไปถึงพรุ่งนี้เลยก็ อันนี้เป็นปล่องลมอัดอากาศไปให้คนที่ลงไปช่วยนะก็ลงไปตอนนี้ก็8 เมตรกว่าก็พื้นที่ครับค่อนข้างจำกัดนะเราต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วย อันนี้ตัวที่เจาะดินนะเป็นตัวเจอที่เจาะดินเอาดินขึ้นมาเพื่อให้เกิดโพรงแล้วก็เจ้าที่ก็ลงไปช่วยดู โอเคก็ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอแล้วก็ สถานการณ์ก็คงต้องทำต่อแต่ขุดไปลึกกว่านี้ก็ต้องมีการทำค้ำยันเพิ่มด้านล่างเพราะว่าเราก็ต้องระวังตึกแถวข้างเคียงด้วย อ่ะก็ เจออีกงานนะพวกกู้ภัยก็มากันครบเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะทุกคน ไปก็อัปเดตสถานการณ์เดี๋ยวพรุ่งนี้มา อัปเดตอีกทีหนึ่งนะ ก็เจอทีมงานเดิมแหละพวกร่วมกตัญญูพวกสภ.เรา โอเคไปแล้วครับก็อัปเดตแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากก็คือเร่งหาอยู่ตอนนี้ แต่ก็ยังไม่เจอ ก็มีศูนย์บัญชาการอยู่นะขอบคุณมากนะลูกกตัญญู เจออีกแล้วเนอะ ขอบคุณมากพร้อมนะ โอเคครับไป เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตอีกทีนะสรุปว่ายังไม่หาไม่เจอขุดไปที่ระดับเกือบ8 เมตรแล้วก็ยังไม่เจอ ก็เดี๋ยวจะใช้ขุดเพิ่มไปอีกนะแต่ถ้าเกิดลึกกว่านี้ก็จะต้องทำ bracing เพิ่มที่ช้าเพราะว่ามันต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของตึกที่อยู่ แล้วก็ต้องทำค้ำยันลงไปเรื่อยๆนะเพราะเรามีตึกแถวที่อยู่ใกล้ๆติดกันเลยเราขุดอยู่ดีเราไปจ้วงขุดจ้วงขุดไม่ได้นะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปโอเคครับเดี๋ยวมีอะไรจะรายงานเพิ่มเติมนะผมไม่มีอะไรมากก็เป็นเคสของ คนเจ้าที่ที่ตกลงไปในหลุมตอนก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มเป็นการย้าย สะพานลอยนะเขาดึงเสาเข็มออกแล้วอยู่ดีดินก็ทรุดแล้วก็ไหลลงไปแต่ว่าตอนนี้ขุดไปที่8 เมตรแล้วยังไม่เจอ โอเคครับมีอะไรจะรายงานเพิ่มเติมนะขอบคุณมาก